สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐี ทุกท่าน สวัสดีค่ะซูเปอร์ฮีโร่ทุกท่านนะคะ อาจเป็นเพราะสิ่งนี้ไหมที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้ แล้วรู้สึกว่ามีความสุขไม่สุดสักที มีความสุขไม่ได้เต็มที่สักทีนะคะ ก็ อาจเป็นเพราะสิ่งนี้ที่ทำให้คุณ ไปต่อไม่ได้ แล้ว ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขไม่สุดสักทีไม่ได้เต็มที่สักทีเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเหตุการณ์นะคะที่มิมี่ได้เรียนรู้จาก ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยนะคะ คือ มันมีช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะแล้วมิมี่ก็เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยนะคะน่าจะมีประสบการณ์แบบนี้มากันทุกคนแหละนะคะ ก็คือ ช่วงนั้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตนะคะมิมี่ก็ต้องขอบคุณ คนที่ร่วมเหตุการณ์ก่อนนะคะก็คือลูกสาวและก็ อดีต นะคะ สามีของตัวเองนะคะซึ่งในช่วงครั้งหนึ่งของชีวิตเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ จะ เป็นหัวเรียวหัวต่อนะคะในการที่เราจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะคะแล้ว ในก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมิมี่จะเอา ตัวเองเนี่ยนะคะไป เป็น ผู้ตกเป็นเหยื่อ ไปรู้สึกกับตัวเองว่าตัวเองนั้นนะคะ ไม่ดีพอเป็นเพราะฉัน ครอบครัวถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะคะ ซึ่ง ลักษณะนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ เรียนรู้จากสิ่งนี้ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้อภัยให้ตัวเองเนี่ยนะคะ จะ รู้สึกว่าตัวเองนั้นนะคะเป็นคนถูกกระทำ ในช่วงที่ยังไม่ได้อภัยให้ตัวเองเนี่ยนะคะจะทำให้มิมี่เนี่ยรู้สึกว่า ตัวเอง เหมือนติดค้างอะไรอยู่พอนึกถึงเหตุการณ์นั้นทีไรเนี่ยนะคะ มันจะทำให้รู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีความสุข แต่ดูเหมือนสิ่งรอบข้างนั้นนะคะจะมีความสุขแต่ไม่มีความสุข นี่ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะจากการที่ เอาตัวเองนั้นไปเป็นผู้ถูกกระทำแล้วไม่ได้อภัยให้ตัวเอง ซึ่งเนี่ยนะคะ ถ้า เพื่อนๆนะคะเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะคะ ก็ลองกลับเข้าไปดูนะคะ ดูว่ามีเหตุการณ์อันไหนที่ เรานึกถึงแล้วมันยังรู้สึกไม่ดี กับตัวเอง มันยังรู้สึกว่าไม่ได้อภัยให้ตัวเองนะคะ เพราะ จากเหตุการณ์ที่มิมี่ได้เรียนรู้จากตรงนี้นะคะ จากเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่อภัยให้ตัวเอง นะคะ เราก็จะ ไม่มีความสุข ในชีวิตนะคะ ชีวิตมันดูเหมือนจะง่าย แต่มันก็กลายเป็นยากไปซะงั้นนะคะ นี่ก็คือ ผลของการที่ รู้สึกนะคะ ว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อผลของการที่ไม่อภัยให้ตัวเอง ซึ่งแต่ก่อนมิมี่ก็เป็นหนึ่งในคนนั้นนะคะ แต่ พอมาเปลี่ยนนะคะ ว่าตัวเองนั้นเนี่ยได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้ว ให้อภัยตัวเอง ในครั้งอดีตในคนในเวอร์ชั่นเก่าๆนะคะ เพราะว่าเรา รู้แค่นั้นนะคะ เรารู้แค่นั้น เรา ทำดีที่สุด แล้วในณขณะวันนั้นนะคะ นี่ก็คือ อีกสิ่งหนึ่งที่มิมี่อยากจะนะคะ เป็น แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่รู้สึกว่านะคะ ติดค้างอยู่กับคนในอดีต ติดค้างอยู่กับ อดีต ติดค้างกับคนที่นะคะ ที่เราเคยใช้ชีวิตมาด้วยกัน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่า อดีตเพื่อน อดีตแฟน หรือว่า อะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นมาในชีวิตของเรานะคะ ก็ให้อภัยนะคะ ให้อภัยกับตัวเอง ให้เรานั้นนะคะ ได้มีโอกาสที่จะ <laughs> ดูเหมือนจะเคร่งเครียดเลยนะคะ เอาพูดให้มัน ซอฟต์ๆลง <laughs> ให้มันดูสนุกสนานในการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะคะ คือเราต้องให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ เรา เขานะคะ เราทำดีที่สุดแล้ว นะคะ อย่าให้อดีตเนี่ยมันมา ทำให้เรา ไม่เดินต่อไป อย่าให้อดีตมาทำให้เรา ไม่มีความสุขณวันนี้นะคะแต่ให้ กลับไป ให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้คนแล้วอนุญาตให้ตัวเองนะคะมีชีวิตที่ มีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นไปทุกวันทุกวัน นะคะ ถ้า จะให้พูดเกี่ยวกับให้มันสอดคล้องกับงานที่มิมี่ทำนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ก็เหมือนที่มิมี่พูดไป ข้างต้นนะคะว่า มิมี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ อภัยให้ตัวเองไม่เป็นแล้วนะคะถ้ายังเป็นคนแบบนั้นอยู่ ลูกค้านะคะก็ จะ ไม่เข้ามาเพิ่มขึ้นหรือว่าเงินก็จะเข้ามาได้ ไม่เสถียรเพราะว่านะคะเพราะว่าแต่ก่อนนี้นะคะมิมี่รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองนั้นนะคะ ไม่ดีพอ รู้สึกว่าเรานั้นถูกกระทำจากเหตุการณ์ที่พูดมานะคะนี่แหละก็คือการให้อภัยตัวเองเนี่ยนะคะแน่นอนถ้าอภัยให้ตัวเองได้อภัยให้คนอื่นได้เนี่ยนะคะ ชีวิตมันก็จะ ดี แน่นอนดีขึ้น ลูกค้านะคะเงินก็จะเข้ามาแบบที่ ง่ายมากขึ้นนะคะ นี่เป็นแค่นะคะนี่เป็นแค่จากที่ การที่เรามา อภัยให้ตัวเองนะคะไม่ต้องรู้สึกผิด ว่าสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะทำนะคะไม่มีใครนะคะ มาบอกให้เราว่าอย่า ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้นะคะอย่ามีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ ไม่มีใครมาบังคับเราหรือว่าบอกให้เรา หยุดทำแบบนั้นได้นะคะนอกจากตัวเราเองเราจะเป็นคนที่ อนุญาตนะคะเราคือคนที่จะอนุญาตให้ชีวิตของเรานั้นเดินต่อไป ได้อย่างมีความสุข เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราหมดนะคะเพื่อนๆอาจจะบอกว่า เป็นเพราะคนโน้นเป็นเพราะคนนี้ ชีวิตฉันถึงเป็นอย่างนี้ถ้าเราพูดแบบนั้นนะคะก็แสดงว่าเราไปอนุญาตนะคะให้คนอื่นนั้นมาอยู่เหนือ ชีวิตของเรา นะคะพูดแบบนี้น่าจะเห็นภาพนะคะเพราะฉะนั้น มีมี่ว่านะคะเอาแบบนี้ดีกว่าให้เรากลับมา ที่ตัวเรานะคะ กลับมาเป็นคนที่ อยู่ เหนือนะคะ ความคิดของคนอื่น แล้วกลับมาให้อภัยตัวเองกลับมาเป็นเจ้านายชีวิตของเราเองนะคะ พอพูดคำว่า เป็นเจ้านาย ของตัวเราเองนะคะ ดูเหมือนคำว่าเจ้านายเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมนะ เราสามารถที่จะควบคุม ชีวิตของเราได้เลย แล้ว ถ้าณวันนี้นะคะ มิมี่ก็เชื่อแบบนั้น เพราะว่าถ้าเรา รู้สึกว่าเราเป็นคนควบคุมชีวิตของเราเองได้ เราจะรู้สึกว่ามีพลังนะคะ ซึ่งแต่ก่อนมิมี่ก็พูดไม่ได้แบบนี้นะคะ พอเริ่มฝึก ตัวเองนะคะ เริ่มเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตนะคะ ทั้งดีทั้งไม่ดี ทั้งมีความกลัวอยู่ แต่ก็ลงมือทำ นะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกคน เคยทำผิดพลาดมานะคะ แต่ ถ้าเรานั้นสามารถที่จะนะคะอภัยให้ตัวเองได้ เราก็สามารถที่จะรวยได้ แล้วก็สำเร็จได้ แล้วก็ สิ่งดีๆ ชีวิตที่เราปรารถนา มันก็จะเกิดขึ้น เอาให้มัน simple simple ง่ายๆ แบบนี้ดีกว่า ความสุขนะคะ เราก็จะอนุญาตให้เรามีความสุขได้แบบง่ายๆ ใน ชีวิตทุกวัน มิมี่เป็นคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง แต่ก่อน อันนี้ขอเล่าอีก เหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ สอดคล้องกับการไม่ให้อภัยตัวเองนะตอนนั้นเนี่ยนะคะ คือมิมี่ไม่อนุญาตนะคะณตอนนั้นไม่อนุญาตให้ตัวเองนั้น มีความสุข หรือว่ามี คนรักเข้ามา ในชีวิตนะคะ ก็มีนะมี หนุ่มๆนะคะ ช่วงนั้นก็เป็น คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่เนาะก็มีหนุ่มๆนะคะที่มาเสนอตัวเหมือนกันนะคะ ว่าอยากจะพาไปดูหนัง อยากจะพาไปเที่ยว ให้เธอบอกฉันได้นะ ถ้าวันหยุดช่วงนี้วันนี้อยากจะไปนะคะ แต่ณตอนนั้นเนี่ย มิมี่ยังนะคะ ไม่อนุญาตให้ตัวเองยังคิดว่า ตัวเองนั้นไม่ดีพอ หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็ได้คือยังไม่ได้อภัยให้ตัวเองจากเหตุการณ์ที่มัน เกิดขึ้น ยังรู้สึกว่า ฉัน ผิดเป็นเพราะฉัน ถึงทำให้ ชีวิตครอบครัวเป็นอย่างนี้นะคะ นี่แหละก็คือ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะของการที่เรายังไม่ได้ให้ อภัยให้กับตัวเองมิมี่ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะลองกลับไปดูเหตุการณ์ไหนที่พอเรานึกถึงอยู่เนี่ยแล้วมันยังรู้สึกว่าเจ็บแปรบแป๊บ <laughs> นะคะมันเจ็บแปรบแป๊บอยู่มันยังรู้สึกว่า มัน ตะขิดตะขวงมันยังรู้สึกว่า ตัวเองไม่ดียังแถมนะคะแถมยังไปคิดว่าเป็นเพราะคนโน้นเป็นเพราะคนนี้ ฉันถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าความรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ยังมีอยู่กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ต้อง กลับมา อภัยให้ตัวเองนะคะ กลับมา อยู่ เหนือเหตุการณ์นั้น แล้วบอกกับตัวเองว่านะคะตัวเองทำดีที่สุดแล้วเรา มีความคิดณตอนนั้นเรา ทำดีที่สุดแล้วทั้งเราทั้งเขานะคะแล้วก็ดึงตัวเองออกจาก เหตุการณ์นั้นซะมันถึงจะ ทำให้เราหลุดออกจากอดีตแล้ว ชีวิตของเรามันจะดีขึ้น ความสุขที่เรา มีเนี่ยมันก็จะได้ ดู มีความสุขมันจะได้ดูเยอะมากขึ้นคือเขาเรียกว่าอะไรสุขมันจะได้สุดสักทีนะคะ สุขมันจะได้สุดสักทีแล้ว สิ่งที่ เราปรารถนาเนี่ยนะคะ มันก็จะได้เข้ามาแบบง่ายๆนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มิมี่เชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยนะคะมันสำคัญความรู้สึก สามารถที่จะทำให้ชีวิตนะคะไปต่อได้แล้วก็ความรู้สึก ก็สามารถที่จะดึงนะคะเรากลับไปอยู่กับอดีต กับ ปัญหาและก็ความท้าทายหรือว่าความขมขื่นเดิมๆได้ นะถ้าเรา ไม่ยอมที่จะนะคะ เข้าไป อภัยให้ตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นนะคะ การอภัยให้ตัวเองเนี่ย เริ่มจากตัวเองก่อนแค่ให้อภัยตัวเอง แล้วเราจะนะคะกลายเป็นคนที่รักตัวเองได้ง่ายมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราคู่ควร กับชีวิตที่ดีขึ้น แล้ว ลูกค้า เงิน คน จะเข้ามาสนับสนุนเราง่ายมากขึ้นเพราะว่านะคะเรารู้สึกคู่ควรเรารู้สึกเป็นที่รัก เราไม่เอาตัวเองนั้นไป ย้ำอยู่กับ อดีตเดิมๆนะคะนี่คือประโยชน์ของ อดีต ทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นดีเสมอมิมี่ก็ต้องขอบคุณ ผู้คน นะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกดวงจิตวิญญาณที่ เข้ามาในชีวิตของมิมี่นะคะ ไม่ว่าจะมาในลักษณะรูปแบบไหน เรามาเพื่อทำให้ กันและกันดีขึ้น คนที่เราเคยคิดว่า เขาไม่ดีกับเรานะคะ โค้ช ครูบาอาจารย์ก็เคยบอกไว้ว่าเขาต้องยอมนะคะ เสียสละ ตัวขนาดไหนจิตวิญญาณของท่านผู้นั้นเนี่ยนะคะเขายอมเสียสละขนาดไหนที่จะมาแสดงเป็นคน ไม่ดี มาแสดงเป็นอีก บุคคลหนึ่งที่ทำให้ เรานั้นนะคะได้เรียนรู้ ทุกดวงจิตวิญญาณ ดีและก็ มีความศักดิ์สิทธิ์มีคุณค่าอยู่ในตัวเองกันทุกคนนะคะแล้วแน่นอน เราก็เป็น อีก ดวงจิตวิญญาณหนึ่งนะคะ ที่มาทำให้ เขาดีขึ้น เขาหรือว่าเรานั้นจะ เห็น หรือว่าตื่นรู้ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนั้นนะคะ ก็ แล้วแต่ ละตัวบุคคล นะคะ แต่ ถ้าณวันนี้นะคะมิมี่ก็ พูดได้แค่ว่าขอบคุณตัวเองขอบคุณ ทุกคน ที่เข้ามาในชีวิต นะคะอย่าลืมให้อภัยกับตัวเอง ให้อภัยกับ ผู้คนและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วชีวิตมันจะได้ไปต่อ ได้แบบสบายสบายสักที ความสุขมันจะได้ สุดสักที สุขให้มันพอ ณวันนี้สุขกับปัจจุบันขณะให้ได้ แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้ อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าเราก็จะได้ มีความสุข คู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ เหมือนที่เราปรารถนา Love you นะคะ มหาเศรษฐีทุกท่าน Love you ซูเปอร์ฮีโร่ทุกท่าน Bye.